เอาละวันนี้ผมมีหัวใจมาเป็นหัวใจที่จะเอาไว้ให้ผู้ป่วยคนนี้
โอ้พระเจ้า MrBeast ได้โปรด ช่วยผมด้วยเถอะนะเฮ้ยพวกมึงดูดิไอ้นี่กำลังจะตายว่ะ
ได้โปรดผมต้องการหัวใจช่วยผมได้ไหมครับหรือคุณต้องการผมหรือคุณต้องการรถเทสลาล่ะ
นี่พวกมึงกำลังเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูก็ตายห่าหรอก
เป็นเด็กดีต่อไปนะ
เป็นเด็กดีพ่อง
ถ้าอยากได้ต้องไปหาเอาเองในกล่องพวกนี้มันเต็มไปด้วยหัวใจและกุญแจของรถเทสลาล่ะ
โอเคเรามาดูกันสิว่า ผู้ชายคนนี้เขาจะหาหัวใจเจอหรือเปล่านะ ฉันคิดว่าการทำแบบนี้น่ะมันไม่ดีเลยนะจิมมี่เดี๋ยวเขาก็ตายหรอก
มึงน่ะอย่าพูดมาก
ฉันชอบกินน้ำท่อมบอกได้ซอยจุนี่อร่อยมากเลย
ไม่เป็นไรคุณกำลังจะตายคุณมีเวลา20 วิในการหากุญแจนะ
อ๋อนี่มันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเนี่ยโอ้ MrBeast ผมติดตามช่องคุณมานานแล้วติดตามมานานจนอยากจะเซ็ตหย่อคุณเลยล่ะ
ขอบคุณที่ติดตามนี่คือ 500,000 ดอลลาร์ เราหวังว่าคุณจะไม่ซื้อกินแต่ซอยจุนะเราอยากให้คุณกินอย่างอื่นกันบ้างนะเข้าใจหรือเปล่า
ฉันหากุญแจรถเทสลาเจอแล้วล่ะนะ
ยินดีด้วยคุณได้เป็นเจ้าของรถคนใหม่แล้วแต่ช่างน่าเสียดายคุณหาหัวใจไม่เจอนะและคุณยังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังจะตายในอีก 2-3 นาที ผมขอขอบคุณคุณที่มากดติดตามช่องเราและสำหรับยอดซับนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยโอ้ก่อนอื่นผมอยากรู้จังเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นเกย์หรือเปล่านะทุกคนคิดเหมือนผมไหมว่าเราควรที่จะเปิดคลิปโป๊ให้ผู้ชายคนนี้ดูก่อนตายนะทุกคนคิดยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ
จริงๆมีคนให้หัวใจใหม่ฉันมาแล้วล่ะไม่นานเขาน่าจะพาฉันออกไปจากรัฐแล้วล่ะ ฉันน่าจะหายดีแล้วละมั้งเนี่ย
นี่ทุกคนรู้อะไรไหมผมเพิ่งจะซื้อโรงพยาบาลนี่เมื่อกี้เอง